มาดูรอบนี้ที่จะชิงอันดับหนึ่ง พรรคส้มชัดเจนที่สุดหนึ่งร้อยสี่สิบ บวกลบสิบประมาณนั้น
ยังอยู่แบบนี้เหรอ
ยังอยู่แบบนี้ครับบวกลบสิบครับหนึ่งร้อยห้าสิบบวกลบสิบอย่างน้อยพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคอันดับสองถึงตอนนี้พี่วีระหว่างเนี้ย ร้อย บวกลบสิบเนี่ยท่าทางจะลบมากกว่าบวก
คือ คือต่ำร้อยมีโอกาสเยอะมากถ้าดูจากตอนนี้นะแต่ต้องรอดูเขาประกาศแคนดิเดต
ครับ
ครบสามคนก่อนว่าเป็นยังไงใช่ไหม
อ่า ในขณะที่พรรคภูมิใจไทยตอนนี้ชัดเจนครับสสเดิมเจ็ดสิบเอ็ดรักษาฐานที่มั่นไว้ได้ ดึง ทีมใหม่ๆเข้ามาเติมดึงบ้านใหญ่เข้ามาเติมตอนนี้เขาประกาศกันข้างในแต่เราได้ยิน หนึ่
ว่า
งร้อยสี่สิบบวกลบครับ
<laughs> ตอนตอนนี้
นี่ยืนพื้นเลยครับ
โอ้ดีเขาตั้งเป้าไว้สูงมากนะ
ใช่
เพราะต้องบอกว่าเห็นยังคือหนึ่งร้อยสี่สิบอ่ะถึงจะโอกาสผ่าน
ถูก
ใช่ไหมร้อยร้อยห้าสิบถึงจะโอกาสผ่านเมื่อเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็ต้องลุ้นว่า
อ่า
มันผันแปรซึ่งกันและกันทั้งประชาชนและก็ภูมิใจไทยผันแปรกับคะแนนของเพื่อไทยกล้าทำก็ตั้งไว้คือสามสิบเลย
สามสิบบวกลบสิบครับเขา
ประชาธิปัตย์แบบ
ยี่สิบห้าบวกลบสิบครับ
บวกลบสิบครับ
นี่ประเมินกันว่าเป็นแบบนี้การที่ช่วงชิงระดับหนึ่งร้อยสี่สิบ
โอ้นี่ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกลบมันมีความผกผันซึ่งกันและกันครับตอนนี้เขต ชัดเจนพรรคภูมิใจไทยเนี่ยแน่นทุกพื้นที่
ครับ ใช่ไหม
เพราะบ้านใหญ่มาพร้อมคะแนนเสียงครับถ้าเติมกระสุน สร้างกระแสเมื่อไหร่วิ่งฉิวเลยครับ
ครับ
สิ่งที่ขาดคือปาร์ตี้ลิสต์เหมือนพี่วีว่า
ปฏิริษีใช่ไหม
ขาดครับ
อันนี้คือคะแนนตอนเลือกตั้งปีสองร้อยหกที่ผ่านมา
อ่า ใช่นี่คือเราให้ดูคะแนนเลยเพราะฉะนั้นความผกผันรอบนี้กลุ่มน้ำเงินยังมีพื้นที่เหตุเพราะว่าสายอนุรักษ์นิยมถึงตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรวมไทยสร้างชาติกลับกลายเป็นพรรคที่ง่อยเปรี้ยเสียขาอยู่เดินหน้าลำบากเพราะฉะนั้นก็จะเป็นโอกาสของ
ครับ
พรรคน้ำเงิน สายภูมิใจไทยครับ
ครับอันนี้คือเป้าหมายของพรรคประชาชน
อืม
ที่คาดหวังไว้นะฮะทั้งคุณสิริกัญญาตันสกุลและก็อย่าง
ครับ
ประธานคณะก้าวหน้าอย่างคุณธนาธรก็มองว่า
อ่า
ถ้าจะชนะตรงนั้นต้องแบบสองร้อยห้าสิบ คือตั้งพรรคเดียวเลย
ครับ
ทำนองนั้นเนี่ยเรามีเป้าหมายไม่ต่ำกว่าสองร้อยห้าสิบเสียงเราอยากได้เป็นรัฐบาลพรรคเดียว
อ่า
เพราะการที่ได้ต่ำกว่าสองร้อยห้าสิบนั้นแทบจะเป็น แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราอาจจะเป็นฝ่ายค้าน <laughs> คือ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นสิ่งที่คุณสิริกัญญาประเมินประเมินไม่ผิดครับ
ครับ
รอบนี้คอยดูให้ดีนะจะเกิดปรากฏการณ์หนึ่ง ที่เกิดขึ้น
ครับ
ลุมกินโต๊ะครับ
เอาแบบนั้นเลยเหรอ
ลุมกินโต๊ะครับนี่คือข้อมูล ดิบ ที่ฝั่งของพรรคภูมิ ประเมินสถานการณ์ครับเขาบอกว่าเขาบวกไว้หนึ่งร้อยสามสิบมาแน่ๆ
ต้องบอกแบบนี้ ต้องบอกแบบนี้นะฮะไอ้นี่คือข้อมูลที่เขาตั้งเป้าหมาย
อืม
ตั้งเป้าของภายในเชิงยุทธศาสตร์เขาเขาของภูมิใจไทย
ประเมิน อ่า
เดิมเนี่ยเจ็ดสิบเอ็ด
นี่
มีสสย้ายเข้ามาใหม่เนี่ยแปดสิบ
อืม
โอกาสถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาประเมินเองนะฮะ
อ่า
ว่าจะ ห้าสิบถึงหกสิบ คน จากแปดสิบ
มีประมาณนั้นแน่แน่นอนครับ
จากแปดสิบ มีโอกาสได้อีก ห้าสิบถึงหกสิบ คน
เห็นนะ
อันนี้คือเขตนะ
ตัวเลขเขาถึงบอกว่าหนึ่งร้อยสามสิบบวกลบของเขายืนพื้น
อันนี้คือเขายืน หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วนะ
ใช่
ที่เพิ่มเนี่ยก็หวังจากเพิ่มจากปาร์ตี้ลิสต์อ่ะมาดูสิหนึ่งร้อยยี่สิบ
อ่า
หนึ่งร้อยสามสิบ เขตเนี่ยเขามาจากไหนบ้าง
ภาคใต้เขาตั้งเป้า สามสิบถึงสี่สิบ ที่นั่งครับ แต่โอกาสที่จะชนะ
อ่า
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีกี่ที่นั่งพี่วีตอนนี้ตอนนี้นะ
ก็ ตอนนี้ก็ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ที่นั่ง
เห็นไหมเบ่งอีกนิดเดียวก็ทะลุ สามสิบ สี่สิบ
อ่ะภาคกลาง
ภาคกลางตอนนี้เขาบอกว่าตั้งเป้าไว้จะมีผู้เข้ามาร่วมประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ที่นั่ง หลายจังหวัดนะครับที่เดิมเนี่ยมีน้อยตอนนี้ภาคกลางสุพรรณปาปึ้งเดียวไปสิบเห็นไหม
สุพรรณอ่างทองคุณชัยวุฒิอ่ะ
อ่างทอง ชัยนาท
อ่า
โอ้ย สระบุรีพรึบ
ก็
โอกาส แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก็อยู่ยี่สิบห้าถึงสามสิบ
อยู่ประมาณนะ
ที่นั่งนะภาคอีสานอีสานฐานที่มั่นก็เลย
สี่สิบถึงห้าสิบ ที่นั่งรอบที่แล้วเขาได้ สิบแปด
ครับ
สิบเก้า
อืม
โอกาส แปดสิบถึงเก้าสิบ อยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ที่นั่ง
มีโอกาสจะได้มากกว่านี้
อ่าภาคเหนือก็ตั้งเป้า
ภาคเหนือ
ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ที่นั่ง
ครับ
โอกาส แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มี สิบห้าถึงยี่สิบ ที่นั่ง
ภาคเหนือเนี่ยให้คอนไอ conservative ไปหน่อย
อืม
นะอยู่ต่ำๆไปหน่อยอย่าสูงมากอีสานต้องเพิ่มหน่อยนะ
ภาคกลางภาคตะวันออก สิบห้าถึงยี่สิบ โอกาส แปดสิบ เก้าสิบ ในขณะนี้ประมาณ สิบ ที่นั่ง
ต้องบอกว่าภาคตะวันออกดูจากแผนที่ ชลบุรีเขาผนึกกันได้บ้านใหม่บ้านใหญ่เนี่ย
อืม
อาจจะรวมรวมที่ตราดระยอง
ครับ
แปดริ้วอะไรด้วยเนี่ยน่าจะมากโอกาสมากกว่านี้ได้
อืม
ครับ
นี่คือการประเมินในสถานการณ์ของพรรคที่หนึ่งแต่อย่าลืมนะ ตอนนี้โมเดลยกจังหวัดได้รัฐมนตรีน่ะ
<laughs>
กำลังจะกลายเป็นกระดานหกที่บรรดานักเลือกตั้งลงมือทำงานครับ
เออ
ดูนะ
ต้องยกจังหวัดได้รัฐมนตรีใช่ไหม
ใช่
สตูลพัทลุงกระบี่
ตอนนี้ พัทลุงก่อนพัทลุงเดิมทีอกแตกเพราะ บ้านใหญ่รัชกิจประการโดย มาม้า นาทีรัชกิจประการเนี่ยถูกนฤทธิ์ขำนุรักษ์ ตีแตกไปหนึ่งเสียง
เออ
รอบนี้จับมือกัน
ครับ
สู้กับใคร รวมไทยสร้างชาติและประชาธิปัตย์ครับ
ครับ
เขาบอกกันว่าสามเขตเขาน่าจะยก
อืมสตูลล่ะ
สตูลตอนนี้ชัดเจนที่สุดเขามีสองเขตพิบูลรัชกิจประการเขตหนึ่ง
ครับ
กับวรสิทธิ์เลียงประสิทธิ์ตอนนี้เขามอบให้บ้านใหญ่เป็นคนดูแลคือ สมเกียรติเลียงประสิทธิ์ครับ
จากสตูล
กับแม่ทัพพิพัฒน์รัชกิจประการเขาบอกเขาจะยกจังหวัดอีก
กระบี่มีโอกาสมากนะเพราะเป็นพื้นที่หลักๆของภูมิใจไทยอยู่แล้ว
แล้วเขาทำให้เห็นนะ
นี่ทางใต้นะทางใต้
ลูกสาวโกหนอ
เออ
ลูกสาวโกหวน
เออ
เป็นรัฐมนตรีครับ
วันต้องดูว่าพรรคอันดับหนึ่งระหว่างส้มกับน้ำเงินสุดท้ายแล้วจะเป็นใคร